วัดปรมัยยิกาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดโบราณ คาดว่าน่าจะสร้างหลังจากที่พระเจ้าไทยสระโปรดให้ขุดคลองในปีพุทธศักราช 2264 ชาวเรือจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดปากอ่าว จนเมื่อปีพุทธศักราช 2307 พม่าบุกยึดเมืองนนทบุรี ทำให้ที่นี่กลายเป็นวัดร้าง และในปีพุทธศักราช 2317 ชาวมอญที่อพยพมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ วัดแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวมอญบนเกาะเกร็ด ต่อมารัชกาลที่ 5 เสด็จมายังวัด และทรงเห็นว่าวัดปากอ่าวทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดใหม่ โดยรักษารูปแบบมอญไว้ และได้พระราชทานนามวัดว่า วัดปรมัยยิกาวาส
เวลาบนโลกนี้เขาให้มานิดเดียวจริงๆนะโยม เนี่ยแป๊บเดียวก็แก่กันซะแล้ว แป๊บเดียวก็มืดอีกแล้ว แป๊บเดียวก็สว่างอีกแล้ว แป๊บเดียวก็หมดเดือนอีกแล้ว นี่ก็แป๊บๆก็จะหมดปีอีกแล้ว เวลาน้อยจริงๆ อยากทำอะไรก็รีบทำนะโยม แต่ต้องทำให้อยู่ในศีลในธรรมนะ ทำอยู่ในขอบเขตของกฎหมายบ้านเมือง อย่าไปทำผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดวินัยผิดข้อวัดปฏิบัติอันดีอันใด เพราะว่าเมื่อหมดเวลาบนโลกนี้ สิ่งที่ทำผิดไว้ สิ่งที่ทำผิดหมกหมกไว้ ก็จะต้องไปหมกไหม้ในนรก ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส เวลาแป๊บเดียวบนโลกมนุษย์ อาจจะมาทำสิ่งที่เป็นบาปเวรเป็นกรรม แล้วก็ไปชดใช้อีกเนิ่นนาน ซึ่งไม่ได้แป๊บเดียวเหมือนโลกมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ก็อาจจะไปต่อยอดเป็นความสุขบนสวรรค์ที่ยาวนานแสนนาน